Malala คือใครทำไมแอนโทเนียถึงอยากจะเป็น แฟนคลับนางงามหลายคนนะคะอาจสงสัยว่า Malala ที่แอนโทเนียตอบในเวที MissUniverse นะคะในรอบ 3 คนสุดท้ายเนี่ยว่าเธออยากจะเป็นหญิงสาวคนนี้คือใครกันแน่และมีบทบาทอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ Malala ยูซัฟไซนะคะเป็นชาวปากีสถานเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 2014 ค่ะ ในขณะที่เธออายุได้ 11 ปีนะคะยูซัฟไซได้กลายมาเป็นที่รู้จักผ่านบล็อกที่เธอเขียนให้แก่ BBC โดยเธอได้กล่าวถึงชีวิตของเธอภายใต้ระบอบของตาลิบันที่เข้าควบคุมหุบเขาที่เธออาศัยอยู่ รวมถึงมุมมองของเธอต่อการสนับสนุนสิทธิมนุษยชนเพื่อการศึกษาของผู้หญิงและเด็ก จนเธอตกเป็นเป้าของกลุ่มตาลิบันค่ะ หลังจากนั้นในปี 2012 เธอได้ถูกกลุ่มตาลิบันยิงเข้าที่ศีรษะจนอาการสาหัส เพราะไม่พอใจต่อกิจกรรมที่เธอทำ Malala ได้ถูกส่งตัวไปยังประเทศอังกฤษนะคะ เพื่อทำการรักษา และเรื่องราวของเธอเนี่ยก็ได้จุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติด้วย เมื่อเธอฟื้นขึ้นนะคะ เธอก็ได้เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดจนจบด้านปรัชญา การเมืองและเศรษฐศาสตร์ Malala ได้กลายเป็นนักเคลื่อนไหวที่โดดเด่น ในการต่อสู้เพื่อสิทธิด้านการศึกษา เธอได้ก่อตั้งกองทุน Malala ร่วมกับพ่อของเธอนะคะ โดยกองทุนนี้มีเป้าหมายให้เด็กผู้หญิงทุกคนได้รับการศึกษาฟรี ปลอดภัย และมีคุณภาพเป็นเวลาถึง 12 ปีค่ะ และสิ่งนี้นั่นเองนะคะที่ทำให้แอนโทเนียตอบอย่างมั่นใจค่ะว่าเธออยากจะเป็น Malala เพราะเธอรู้ว่า Malala ต้องลำบากยากเย็นขนาดไหนนะคะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ และที่สำคัญเธอยังต่อสู้เพื่อการศึกษาของผู้หญิง และนอกจากนั้นนะคะ ยังทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ สามารถยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็ง สร้างการเปลี่ยนแปลงโดยทำให้เป็นแบบอย่างค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ถ้าเลือกได้อยากจะเป็นใคร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ